กรมโรงงานอุตสาหกรรมจัดกิจกรรมเดินวิ่ง Walk and Run for Ozone and Climate 2065 Net Zero วิ่งรักโลกโอโซนรักเรา กระจายจัด 4 จังหวัดที่เชียงใหม่ อุดรธานี ตรัง และกรุงเทพ รณรงค์สร้างความตระหนักรับรู้ถึงความสำคัญของชั้นบรรยากาศโอโซน เพื่อปกป้องโลกจากรังสีอัลตราไวโอเลตและกระตุ้นการรับรู้ถึงปัญหาโอโซน ซึ่งเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาณลานกิจกรรมชั้น 3 ศูนย์การค้า 3 ย่านมิตรทาวน์กรุงเทพ นายจุลพงษ์ทวีศรีอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้เป็นประธานในงานแถลงข่าวความร่วมมือในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งวันโอโซนสากล Walk and Run for Ozone and Climate 2065 Net Zero โดยมีนางวริษฐาวันวิไลผู้อำนวยการส่วนสวนสาธารณะกรุงเทพมหานคร นายมานะเทือกสุบรรณ นายอำเภอศรีเกาจังหวัดตรัง นายทิตินัทมุนีรัตน์อุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี ตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนางวราพรหิรัญวัฒน์ศิริ หัวหน้าโครงการลดและเลิกใช้สารไฮโดรคลอโรฟลูออโรคาร์บอนรวมถึงเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์ศิลปินนักแสดงชื่อดัง และนักกีฬาทีมชาติไทยที่นำโดยวายนวพันธ์วงศ์เจริญ นักกีฬาว่ายน้ำ โอ๊ตภาสพงษ์อ่ำสำอาง นักกีฬากรีฑา น้ำผึ้งมนศิชาสกุลรัตนธารา นักกีฬาคาราเต้ ออมสินอ่อนนวีศรีสหกิจ นักกีฬาเทควันโด และเอิญจิราพรกมลรังสรรค์นางฟ้านักวิ่งเข้าร่วมภายในงานด้วย สำหรับกิจกรรม Walk and Run for Ozone and Climate 2065 Net Zero เตรียมที่จะไปจัดกิจกรรมยัง 4 จังหวัดกระจายไปตามภูมิภาคต่างๆ ประกอบด้วย วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 ณ ท่าเรือหาดปากเมง จังหวัดตรัง ครั้งที่ 2 วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี ครั้งที่ 3 วันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ณ ปางช้างแม่แตงที่จังหวัดเชียงใหม่ และครั้งที่ 4 วันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2566 ณ สวนเบญจกิติ สวนโรงงานยาสูบกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมความรู้เกี่ยวกับโอโซนให้ผู้ร่วมกิจกรรมได้รับความรู้ที่จะช่วยส่งเสริมการลดและการเลิกใช้สารไฮโดรคลอโรฟลูออโรคาร์บอนและผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน นายจุลพงษ์ทวีศรีอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมกล่าวว่าตามที่องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 16 กันยายนของทุกปีนั้นเป็นวันโอโซนสากลเพื่อเฉลิมฉลองการก่อตั้งพิธีสารมอนทรีออลว่าด้วยสารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนและเพื่อเป็นการกระตุ้นและสร้างความตระหนักในการปกป้องชั้นบรรยากาศโอโซนและสภาพภูมิอากาศโลก พิธีสารมอนทรีออลเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จที่สุดเนื่องจากประเทศทั่วโลกนั้นได้ให้สัตยาบันเข้าร่วมเป็นภาคีและลดปริมาณการใช้สารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนได้ถึง 98% นอกจากนี้การลดใช้สารไฮโดรคลอโรฟลูออโรคาร์บอนของทุกประเทศภาคีสมาชิกภายใต้พิธีสารมอนทรีออลฉบับแก้ไขณกรุงคิกาลีจะสามารถลดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกได้ถึง 0.5 องศาเซลเซียสภายในปีพ.ศ. 2643 เพื่อให้โลกของพวกเราน่าอยู่และมีความยั่งยืนต่อไป
Walk and Run นะครับ for Ozone and Climate 2065 นะครับ Net Zero เนี่ยครับชื่อยาวนิดหนึ่งนะครับแต่ เป้าจริงๆนะครับก็คือเราต้องการใช้กิจกรรมในการเดินและวิ่งเนี่ยนะครับสื่อไปยัง ความสำคัญที่ประเทศไทยฮะจริงไม่เฉพาะประเทศไทยคือทั้งโลกนะครับ จะต้องรณรงค์ รักษาชั้นบรรยากาศโอโซนของโลกในบรรยากาศของโลกเนี่ยที่คอยปกป้องรังสีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะฮะสมมติผมบอกไปวิ่งเนี่ยแล้วผมบอก ไม่สนใจนะไม่มีพิธีสารมอนทรีออลนะครับป่านนี้ อาจจะมีคนเป็นมะเร็งผิวหนังเนี่ยเต็มไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าชั้นโอโซนเนี่ยเขาปกป้องเราจากแสงรังสีที่จากออกมาจาก นอกโลกเนี่ยครับที่จะเข้ามาถึงบนพื้นโลกแล้วก็มีผลเสียต่อสุขภาพของเราฮะอันนี้ก็อยากจะเอาเรื่องความสำคัญการออกกีฬากลางแจ้งกับเรื่องของการปกป้องชั้นโอโซนที่จะดูแลสุขภาพของเราเนี่ยของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยนะครับเข้าด้วยกันนะฮะนี่ประเด็นเนี่ยมันคงไม่เป็นแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวครับเรื่องการปกป้องชั้นบรรยากาศโอโซนนะครับมันเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจด้วยขออนุญาตเชิญชวนเลยนะครับ4อีเวนต์นะครับ อันที่1นะครับก็คือที่จังหวัดตรังนะครับก็คงจะเป็นที่ท่าเรือหาดปากเมงวันที่7ตุลาคมนะล่าคือเดือนหน้านะครับครั้งที่2ก็จะเป็นที่ หนองประจักษ์ศิลปาคมที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นวันที่4พฤศจิกายนนะครับก็จะ walk เราจะ walk and run อีกทีนะครับและครั้งที่3เนี่ยก็คงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นเดือนพฤศจิกาเช่นกันวันที่18ปางช้างแม่แตงนะครับก็อยากขออนุญาตเรียนเชิญนะครับครั้งที่4เนี่ยก็ทางกรุงเทพมหานครก็จะ กรุงเทพมหานคร ครับท่านก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพกับเราเนาะที่สวนเบญจกิตินะครับวันที่16ธันวาคมนะครับมาช่วยกันดูแล ชั้นโอโซนของเราเถอะนะครับ
กรมโรงงานอุตสาหกรรมจึงจัดกิจกรรมวันโอโซนสากลเป็นประจำทุกปีและในปีพ.ศ. 2566 เป็นปีที่ครบรอบ 34 ปีที่ประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิกพิธีสารมอนทรีออลจึงได้จัดกิจกรรมเดินวิ่ง Walk and Run for Ozone and Climate 2065 Net Zero เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ชั้นบรรยากาศโอโซนซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่จะสามารถลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้เป็นอย่างดี จึงขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการรักสุขภาพ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งได้ทั้ง 4 ครั้ง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย อีกทั้งภายในงานนั้นก็ยังมีกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ในการปกป้องชั้นบรรยากาศโอโซน ชิงรางวัลมากมาย